สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะครับ ของโรงเรียนดวงกมลนะครับ วันนี้คุณครูนาทีนะครับ ก็มาสอน นะครับในช่วงหยุด covid นะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ เป็นช่วงที่ เราเรียนอยู่กับบ้านนะครับ คุณครูมาอัดวิดีโอในช่อง YouTube นะครับ ให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ นักเรียนเปิดออนไลน์ในชั้นป .2 ก็เปิดกล้องเปิดลำโพงกันนะครับนะมีการส่งเสียงก็แก้ก็แก้กันนะครับ เพราะฉะนั้นครูกลัวว่านักเรียนจะไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยมาอัดวิดีโอลงช่อง YouTube ให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้สำหรับการเรียนการสอนที่มัน รู้สึกว่ามันได้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับให้นักเรียนหยิบ หนังสือเรียนนะครับหยิบหนังสือเรียนนะครับมานะครับหยิบหนังสือเรียนมานะ หยิบหนังสือเรียนชั้นสมศึกษาปีที่2นะครับหยิบหนังสือเรียนของนักเรียนมานะครับ อันนี้ของครูอาจจะเล่มใหญ่หน่อยนะครับอ่ะคราวนี้มาเปิดหนังสือเรียนหน้า 96 นะครับ เราทิ้งกันไว้ 2 หน้านะครับเฮ้ยดูของเก่าก่อนเราเรียนเรื่องอะไรกันไปนะครับ เราเรียนเรื่องของ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็สมณะ นะครับ แล้วก็ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ ถูกแล้วถูกแล้วอ่ะ สองหน้านี้นะครูพูดอาจจะพูดกลับกันก่อน อันนี้คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็อันนี้คือสิ่งแวดล้อมที่ทำธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับนะ ต่อมานะครับ ให้เปิดหนังสือหน้า6เอ้ยหน้า96นะครับ เราจะพูดถึง ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สร้างก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่สร้างมาก็ดีนะครับนะมันมีความสำคัญทั้งหมด มีความเชื่อมโยงกับมนุษย์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมนุษย์ก็ขาดน้ำไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลน้ำที่ทำไร่ทำนานะครับ น้ำฝนต่างๆก็ขาดไม่ได้นะครับ ดินก็เหมือนกันที่ก็ขาดไม่ได้นะครับ หินก็เหมือนกันนะครับ มีความสำคัญต่างๆในการหินเนี่ยมีการเอามาสร้างบ้านเรือนอะไรเงี้ยก็ขาดไม่ได้นะครับ คราวนี้มนุษย์เอาธรรมชาติมาแล้วนะครับ ก็ควรที่กลับไปดูแลธรรมชาติ เช่นปลูกป่าทดแทนนะครับ เช่นในการที่เราจะ ช่วยกันรักษารณรงค์เอาไว้ไม่ให้เกิด สิ่งที่มันแย่ตามมา เช่น ทิ้งขยะลงพื้นนะครับ ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนี่คือสิ่งที่ผิดหมดเลยนะครับ ไม่สมควรที่จะทำนะครับ แล้วก็ที่ในหนังสือที่หน้า 96 เขาบอกไว้ก็คือนะครับ พูดถึงการฟื้นฟูนะครับ ไม่ให้มันเสื่อมโทรมลง เช่นไม่ปล่อยเอาควันเสียของรถยนต์ปล่อยนะครับ เพราะตอนนี้เขามีการตรวจว่าควันห้ามเกินเท่าไหร่นะครับ ถึงขับบนถนนได้อย่างนี้นะครับ ถ้าควันดำมากก็โดนจับนะครับ ต่อมาครับไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำน้ำคลองก็พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งสารพิษนะครับ ลงไปในแม่น้ำน้ำคลองพวกโรงงานเนี้ยนะครับเขาจะมี การบำบัดน้ำเสียก่อนแล้วก่อนที่เอาไปลงในแม่น้ำลำคลองเรานะครับหรือบ่อหรือที่บ่อพักน้ำเสียของหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ปล่อยลงมาเลยทีเดียวเขาจะบำบัดน้ำเสียก่อนแล้วค่อยปล่อยลงสู่คลองนะครับ คราวนี้การดูแลนะครับการดูแลก็พูดถึงการดูแลรักษาธรรมชาติเนี่ยก็ถึงของเรื่องของต้นไม้เป็นหลักต้นไม้นะครับดูแลแหล่งน้ำ นะครับดูแล ที่อยู่อาศัยของตัวเองก็ได้นะ ไม่ให้มันสกปรกนะครับ พูดถึงหน้าต่อไปนะครับเขาพูดถึงสรุปเนี่ยวันนี้มาง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ สรุป อันนี้นะครับคุณครูให้นักเรียนนะครับในหน้า97นะครับให้นักเรียนจดสรุปลงไปนะครับ จดผังสรุปเนี่ยฮะลงไปในสมุดนะครับ นะ จดสรุปนะครับลงไปในนะครับผังสรุปของสิ่งแวดล้อมนะครับให้ จดลงไปในสมุดนะครับเขาพูดถึง สิ่งแวดล้อมระหว่างบ้านโรงเรียนนะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ย คืออะไรนะครับสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับคือการดูแลรักษานะครับ นะสิ่งแล้วก็สิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับควรจะดูแลรักษานะครับเพราะมนุษย์ต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมก็ต้องพึ่งพามนุษย์เพื่อที่การอยู่รอดซึ่งกันและกันนะครับ ที่ลงเอาไว้นะครับคือเพลงชีวิตสัมพันธ์นะครับที่เคยสอนกันชั่วโมงแล้วนะครับเปิดที่ให้นักเรียนดูก่อนนะ เพลงชีวิตสัมพันธ์เนี่ยมันกล่าวถึง เพลงชีวิตสัมพันธ์ของวงคาราบาวนะที่เขากล่าวถึงว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์และธรรมชาตินะต้องใช้อยู่ร่วมกันไปนะครับจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้นะครับผม นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูใบงานกันนะครับใบงานที่ ใบงานนี้เป็นชุดที่3ถ้านักเรียนมาเอาไปแล้วนะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็สามารถตอบลงได้เลยนะครับสมมตินักเรียนที่ยังไม่มาเอาก็มาเอารับใบงานที่โรงเรียนได้นะครับใบงานนี้คุณครูเขาอยู่ข้างล่างกันนะครับที่จะมา อยู่หน้าโรงเรียนกันที่จะคอยให้ ใบงานแล้วก็ให้คำปรึกษานักเรียนนะครับทยอยกันมาเอานะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยใบงานกันดีกว่านะครับ โอเค นี่ใบงานนะครับใบงานนะครับจะมีแค่2แผ่นไอ้2หน้าเท่านั้นนะครับแผ่นเดียวนะครับในวิชาสังคมนะครับแล้วก็ เพื่อลดจำนวนลงนะครับแล้วก็อาจจะเปิดเรียนในช่วงเดือนกุมภาเพราะว่าลดใบงานลงนะครับนักเรียนได้มีกระจิตกระใจในการทำนะครับ คราวนี้ดูใบงานแรกนะครับแผ่นแรกนะครับ แผ่นแรกเนี่ยขยายหน่อยสิปึ๊บ เดี๋ยวคุณครูจะขยายในช่องคำตอบให้ดูนะครับ นะครับให้นักเรียนวิเคราะห์ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่มีต่อมนุษย์นะครับ เขาพูดถึงคุณครูก็จะพูดถึงสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติคือมีน้ำ มีต้นไม้และอากาศ ครับดูคำตอบดีกว่า ดูคำตอบนะครับ น้ำ ตืด โอเคน้ำนะครับนี่หัวข้อของน้ำนะครับ น้ำใช้บริโภคทำการเกษตรนะครับ ชำระสิ่งสกปรก ต่อมาฮะต้นไม้ให้ร่มเงานะครับ ให้ร่มเงาให้อากาศบริสุทธิ์นะครับความสำคัญนะครับต่อมาอากาศใช้หายใจนะครับทำให้สัตว์นะครับและเม็ดพืชมีชีวิตอยู่ได้นะครับทำให้สัตว์และพืชมีชีวิตอยู่ได้นักเรียนเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นนะครับก็สามารถ stop เอาไว้แล้วก็จดลงไปใน สมุด ในใบงานได้นะครับ ข้อต่อมา เดี๋ยวคุณครูจะค้างไว้แป๊บนึงก่อน เพื่อให้นักเรียนได้จดนะครับ นะครับข้อต่อมาเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวก่อนนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมา ใบงานนี้นะครับใบงานนี้ให้นักเรียนวิเคราะห์ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คุณครูเปิดให้ดูนะครับอันนี้คุณครูก็ถามอยู่แค่3หัวข้อเหมือนกันนะ ดูคำถามคุณครูก่อนนะครับ บ้านที่อยู่อาศัยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ รถยนต์โรงเรียนมีความสำคัญอย่างไรนะครับสุดท้ายนักเรียนน่าชอบนะครับข้อนี้มือถือมีความสำคัญอย่างไรเอาไว้เล่นเกมค่ะคุณครูไม่ใช่แล้วเอามาดูคำตอบครับ ดูคำตอบนะ บ้านที่อยู่อาศัยนะครับเป็นที่พักผ่อนนะครับเป็นที่พักผ่อนนะครับคำตอบของมันก็คือเป็นที่พักผ่อน นะครับ ต่อมา รถยนต์ เป็นอะไรเป็นพาหนะอำนวยความสะดวกนะครับ ในการอะไรยืดก่อนปุ๊บ ลบ ในการเดินทาง เดี๋ยว ปุ๊บ ในการ หาอีกแล้วเดี๋ยวก่อน ขยับอีกนิดนึง เป็นพาหนะอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะครับ ต่อมาโรงเรียน เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ นะครับ โทรศัพท์มือถือ ใช้ติดต่อสื่อสาร ค้นหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวคุณจะค้างเอาไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ครับ โอเคนะครับสำหรับ การเฉลยใบงานหรือการบอกวิธีการทำนั่นเองนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ ชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้อยู่กับบ้านอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ ออกไปข้างนอกนะครับ อย่าลืมออกจากนอกบ้านไปไหนก็ใส่แมสเอาไว้ด้วยนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ ครูทีเป็นห่วงนะจ๊ะ วันนี้นะครับก็คลิป EP ที่ 5 นะครับ ก็ครูทีก็จะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คิดถึงนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Love you love you ครับ